สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้ ลุงตุ้ยจะมาพาทำ ราวตากผ้าที่พับได้ที่อยู่ในห้องน้ำ นะครับ ทำด้วยท่อ PVC รูปร่างหน้าตาจะเป็นอย่างไร ขอเพื่อนๆมาตามรับชมกันเลยนะครับ อันดับแรกลุงตุ้ยขอแนะนำอุปกรณ์ที่จะใช้ก่อนนะครับ ลุงตุ้ยจะใช้ท่อ PVC 50 เซนเนี่ย3ท่อนนะครับ และใช้ท่อ PVC 8 เซนเนี่ย ความกว้างเนี่ยนะ4ท่อนนะครับ แล้วก็จะมีข้องอทั้งหมด4ตัวนะครับ แล้วก็3ทางเนี่ย2ตัว อันนี้เขาเรียก3ทางนะครับ2ตัว แล้วก็ก้ามปูที่ยึดนะครับยึดกับผนังอย่างนี้นะครับ ใช้2ตัว อุปกรณ์ก็จะมีพุก ที่เจาะเข้าไปในผนังเนี่ย2ตัว แล้วก็ตัวนี้เขาเรียกตะขอห่วงเกลียวปล่อยนะครับ นี่หรือเพื่อนๆจะใช้ตะปูหรืออะไรก็ได้ตามที่เพื่อนๆมีนะครับ แต่ลุงตุ้ยจะทำแบบนี้นะครับ ใช้ตัวนี้4ตัวนะครับ แล้วพร้อมกับเชือกหรือเอ็นก็ได้นะครับ เพื่อที่จะยึด ระหว่างแผงนี้กับ ตะขอห่วงเนี่ยนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ามันจะออกมาเป็นอย่างไร อันดับแรกเพื่อนๆก่อนที่เราจะทำ ชั้นแผงราวตากผ้าในห้องน้ำมานะ เพื่อนเราก็ต้องเอา ข้องอเนี่ยมาใส่กับแขนตัวนี้ก่อนนี่นะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็ทากาวให้แน่นนะครับ แล้วก็ทากาว นะครับ แต่เพื่อนจะใช้ความกว้างกว่านี้เพื่อนก็เอาแขนยาวมาอีกแล้วแต่เพื่อนนะ ความกว้างจะใช้แล้วแต่ที่เรากำหนดนะครับ แต่ลุงตุ้ยจะใช้ประมาณ8เซนนะครับ ต่อไปอันที่2ขั้นที่2ก็คือใส่3ทางเข้าไป3ทางก็ต้องให้มันเป็นระนาบเดียวกันแบบนี้นะนี่ให้มันตรงกันแบบนี้ ถ้าไม่ตรงเพื่อนก็บิดให้มันตรงให้มันตรงแบบนี้นะ ไม่ใช่ว่าบิดไปแบบนี้ไม่ได้เบี้ยวก็ไม่ได้นะครับ ต้องให้ตรงกันแบบนี้นะ แล้วเราก็ตีให้แน่น ตีให้แน่นแล้วก็ทากาวนะครับ หลังจากนั้นเพื่อนก็ใส่อันที่2เข้าไปแบบนี้นะ อันที่2ใส่เข้าไป ความหมายของลุงตุ้ยคือลุงตุ้ยจะทำแค่2ชั้น ไอชั้นที่อยู่ข้างในเนี่ยมันจะแนบอยู่กับกำแพงอย่างนี้นะนี่เพื่อนๆไอตัวนี้มันจะแนบอยู่กับกำแพงใช่ไหมครับเราก็จะใช้ ตรงกลางนี้อันหนึ่งแล้วก็ตรงปลายตรงนี้อีกอันหนึ่งเท่ากับเราใช้ได้2อันถูกไหมครับอย่างนี้นะ อันข้างในเนี่ยมันจะใช้งานไม่ได้เพราะมันจะแนบอยู่กับกำแพงนะครับเป็นตัวยึดนะครับ อันนี้ลุงตุ้ยอธิบายให้ฟังก่อนนะ ต่อไปเพื่อนเมื่อเรา ทำอันนี้อันกลางได้แล้วเราก็ใส่อันที่3ปิดท้ายนะครับ เราก็ต้องคำนวณให้ดีเล็งให้ตรงนะครับอย่างนี้นี่เล็งให้ตรงแบบนี้นะ เนี่ยคลิปลุงตุ้ยทำไปหลายหลายอย่างแล้วเกี่ยวกับพวกท่อเนี่ยเพื่อนๆลองไปเปิด หาดูนะครับ มันจะใช้งานได้มันก็จะมีประโยชน์นะครับอันนี้ถ้าเพื่อนดูให้ดีนะถ้ามันตรงต้องให้มันตรงแบบนี้นะครับหันตั้งฉากขึ้นมาเหมือนกันอย่างนี้นะครับแล้วอีกหนึ่งอันก็ทำเหมือนกันนะครับ อีกข้างหนึ่งเพื่อนอีกข้างหนึ่งเพื่อนก็ต้องทำเหมือนกัน เพื่อที่เราจะประกบ เข้าไปแบบนี้ แล้วเพื่อที่จะมันจะเท่ากันนะครับก็ต้องประกบแบบนี้ ต่อไปเพื่อนก็ใส่อันนี้เข้าไป นะครับแล้วเพื่อนก็ลองอันนี้อย่าเพิ่งใส่แขนยาวนะทำแขนทำหัวท้ายให้เท่ากันก่อนเห็นไหมถ้าเราไม่วัดไปกะเอาไม่ได้เพื่อนเราต้องใช้วิธีแบบทาบกันแบบนี้นะนี่เห็นนะหัวบนตรงนี้นะทาบกับอันนี้ และอันนี้เพื่อนเห็นไหมมันไม่เท่าใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราปรับตรงนี้ให้มันเท่ากับตัวนี้ก่อนนะครับ ด้วยการ ตั้งให้ตรงก่อน แล้วก็ กระแทกเข้าไปแบบนี้ แล้วค่อยทากาวทีหลังนะเพื่อน นี่เพื่อนเห็นไหมมันเริ่มตรงกันละเห็นไหมครับ นี่ระหว่างหัวนี้กับหัวนี้เริ่มตรงกันละเห็นนะครับต้องเพื่อนก็เล็งให้ดีถ้ามันยังไม่เท่าเพื่อนก็ ทำให้มันเท่ากันนะครับ นี่ได้ แบบนี้เพื่อนเห็นไหม มันเริ่มตรงกันแล้ว นี่เพื่อน แล้วเวลาเราใส่ แขนยาวไปอย่างนี้มันก็จะตรงกันโดยอัตโนมัตินะครับต่อไปอันสุดท้ายก็ทำเหมือนกันมีทาบแบบนี้เลยเห็นไหมครับ ดูนะ นี่เห็นไหม เราก็ใส่ตัวนี้เข้าไป ต่อไปเพื่อน เมื่อเราประกอบอันนี้เป็นฐานแรกแล้วฐานที่2ก็ต้องเหมือนกันนะครับเพื่อนดูนะการที่เราจะทำ ฐานให้มันเท่ากันเนี่ยการที่เราจะต่ออุปกรณ์ที่เราจะใช้งานน่ะไม่ว่าจะเป็นชั้นวางรองเท้าหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราควรจะมีตรงนี้เขาเรียกว่าฐานมันนะแขนมันนะ เพื่อนต้องทำให้มันเท่ากัน <laughs> นี่นะเพื่อนเห็นไหม เพื่อนดูนะ รูที่1รูที่2กับรูที่3เนี่ย มันจะต้องตรงกันนะครับแบบนี้เห็นไหมเพื่อนตรงกันทุกช่องเลยแล้วเพื่อนจะใส่แขนยาวแค่ไหนก็แล้วแต่ เนี่ยความหมายของลุงตุ้ยคือมันจะตรงกัน <laughs> มันจะตรงกันทั้ง3แท่ง4แท่งแล้วแต่เพื่อนๆจะใส่เข้าไปนะครับ มันก็จะตรงกันแบบนี้ไปทุกๆแท่งเลยนะครับอันนี้คือพื้นฐานนะเพื่อนอย่าไปต่ออันนึงแล้วก็ใส่ไปอย่างนี้งี้พอมาเสริมอีกอันนึงมันไม่ตรงแล้วเดี๋ยวมันจะเบี้ยวอย่างเงี้ย เพื่อนจะใส่ยังไงมันก็ตรงเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเพื่อนจะใส่กี่แขน มันก็จะตรงกันเป็นระนาบไปอย่างนี้นะครับนี่เพื่อนเมื่อเราได้ตรงนี้เท่ากันแบบนี้แล้ว เพื่อนเห็นไหมมันตรงกันหมดเลยนะนี่ ตรงกันหมดเลย การที่เราจะใส่แขนแต่ละอันที่เราจะต้องการความยาวของมันนะแล้วแต่เพื่อนนะให้เราใส่ทีละข้างแบบนี้ นี่เพื่อนเราใส่ข้างใดข้างหนึ่งก็ได้เอาอันนี้ออกไปก่อนเพื่อนก็ใส่เข้าไปทั้งหมดเลยนะครับ ใส่ทั้งหมดเลย3อัน4อัน5อันก็แล้วแต่ นะครับแต่ลุงตุ้ยทำ3อันนะนี่ ให้เราใส่ ข้างเดียวก่อนนี่ให้เราใส่ข้างเดียวก่อนเข้าใจไหมเพื่อน นี่คือข้างเดียวนะใส่เข้าไปให้แน่นทากาวด้วยแล้วก็ใส่เข้าไปให้แน่นแล้วอีกข้างหนึ่งค่อยใส่ทีหลังนะครับตรงนี้ใส่พร้อมกันทีหลังอย่างนี้นะครับ ข้างนี้ให้ใส่ก่อน ให้ใส่นี่1 2 3เข้าไปแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วอีกข้างหนึ่งก็ให้มาใส่ ทีหลังพร้อมกันแบบนี้เพื่อนเห็นไหมเวลาเราวางปุ๊บมันจะตรงแล้วแล้วเราจะใส่เข้าไปง่ายๆมากเลยเห็นไหมเพื่อนอย่างนี้นะนี่ นี่ แล้วก็แบบนี้นี่เพื่อนดู เห็นไหมครับนี่อย่างนี้นะเราก็ตอกเข้าไป นี่เพื่อนเห็นไหม มันก็จะออกมาเป็นทรงแบบนี้มันจะเท่ากันโดยอัตโนมัติเพื่อนก็ดูให้ดีให้มันนาบให้มันตรงเพื่อนก็กดให้แน่น กดไปอันไหนที่มัน ไม่แน่นเพื่อนก็ทำให้มันแน่นอย่างนี้นะเห็นไหม นี่เพื่อน แล้วมันจะตรงมากเลย <laughs> นี่มันจะตรงโดยอัตโนมัติเลยเห็นไหมเพื่อนดู เห็นไหมก็เป็นอันเสร็จนะครับทากาวเสร็จเรียบร้อยแข็งแรงนะอันนี้มันไม่เยอะมากแล้วมันไม่ยาวมากแต่ถ้าเพื่อนจะทำยาวกว่านี่เป็นร้อยเป็น1 เมตรหรือเมตรครึ่งอะไรพวกนี้ มันจะหย่อนเนาะ มันเพราะว่าไอ้พวกนี้มันจะงอเวลาเราตากผ้าหนังๆมันก็จะหย่อนท้องช้างที่เขาเรียกกันเนาะ มันก็จะหย่อนลงไปอย่างนี้ตึงถ้าไม่เกินเมตรนะ มันจะตึงแล้วมันจะแข็งแรงนะครับแบบนี้เห็นไหมเพื่อนก็เป็นอันเสร็จ เป็นหนึ่งขั้นนะครับ ต่อไปเพื่อนเดี๋ยวเราก็ไปเจาะผนัง เจาะผนัง แบบนี้นะ เดี๋ยวลุงตุ้ยจะไปเจาะที่ในห้องน้ำให้ดูนะครับเราสมมุติไอ้ตรงนี้เป็นพื้นห้องน้ำนะแล้วก็วางลงไปให้อยู่ในระดับ ของท่อนี้นะอย่าให้เกินแบบยาวเกินให้อยู่ประมาณนี้ทั้งสองอันเห็นไหมเพื่อนดูเนี่ยก็อยู่ประมาณเนี้ย นี่นะอยู่ประมาณข้อต่อแบบนี้นะ อย่างนี้ นะครับแล้วเดี๋ยวเวลานั่นพอเราเจาะตั้งฉากได้แล้วเราก็เอาไปใส่แบบนี้ นะแล้วเราก็กดมันเข้าไปนี่นะครับมันก็จะแน่นอันนี้สาธิตให้ดูก่อนนะครับต่อไปลุงตุ้ยก็จะเจาะ จะใช้ตัวเนี้ยตะขอห่วงเกลียวปล่อยเนี่ยนะ ล็อกเข้าไปก่อน ลุงตุ้ยก็ใช้สว่านถ้าเพื่อนไม่มีสว่านเพื่อนก็ใช้ตะค้อนตะปูเจาะเอาก็ได้นะครับ ทำให้มันเป็นรู แบบนี้นะ นี่แล้วเราก็เอาน็อตตัวนี้ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับเนี่ยเพื่อนเห็นไหม พอน็อตมันเดินเข้าไป ในรูนี้แล้วใช้อุปกรณ์ช่วยก็คือ เหล็กก็ได้หรืออะไรก็ได้แบบเนี้ยทำแบบเนี้ยเห็นไหมเพื่อน ขันเข้าไปแบบนี้นะก็จะเข้าไปประมาณนี้นะครับนี่มันก็จะเป็นอยู่ประมาณอย่างนี้เห็นไหมเพื่อน นี่ เพื่อนมองเห็นไหมมันก็จะเป็นประมาณอย่างนี้นะแล้วเดี๋ยวเราก็เชือกผูกตรงนี้กับที่ปลายที่ผนังเนาะมันก็จะกลายเป็นที่ยึดเหมือนแขนนะเนาะ เวลาเราไม่ใช้เราก็ปลดเชือกออกแบบนี้นะเพื่อนเจาะอย่างเงี้ยให้ตรงกันนะสองข้างเลยนะครับข้างซ้ายกับข้างขวาเหมือนกันอย่างนี้นะครับ นี่เพื่อนแล้วก็หมุนเข้าไปแบบนี้ นะครับ ถ้ามันตึงถ้าเพื่อนจะใช้น็อตตัวเล็กกว่านี้อีกหน่อยก็ได้นะแต่พอดีลุงตุ้ยหาแบบนี้มาได้ลุงตุ้ยก็เลยใช้แบบนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะเพื่อนจะใช้ตัวเล็กกว่าก็ได้หรือถ้าไม่มีก็ใช้ตะปูเกลียวเฉยๆก็ได้ แล้วเพื่อนก็ไขเข้าไป นะครับ แล้วก็ พอไขเข้าไปเพื่อนก็เอาเชือกมามัดทำไงก็ได้ให้มันเป็นที่มัดเชือกได้ นะครับ ถ้าเพื่อนไม่มีน็อตพวกนี้เพื่อนก็เอาผูกที่ตามข้อต่อตรงนี้ก็ได้เนี่ยเอาเชือกผูก เนี่ยเอาเชือกผูกแบบนี้นะ มันก็จะช่วยได้มันก็ติดตรงขอบนี้มันก็จะไม่ลื่นไม่หลุด นะแต่ลุงตุ้ยจะทำให้ดูดีหน่อยมันก็เลยกลายเป็นต้องมีน็อตตัวนี้ขึ้นมานะครับเพื่อนๆเมื่อเราเจาะแบบนี้ได้แล้ว เดี๋ยวเราจะไปเจาะที่ผนัง ห้องน้ำนะครับ เจาะฝังตัวนี้เข้าไปแล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไปแบบนี้ นี่เพื่อนเห็นไหม นี่เราก็จะใส่ตัวนี้เข้าไปแบบนี้นะขันเข้าไป
เพื่อนๆเมื่อเราคำนวณตัวนี้ได้แล้ว เราจะเจาะตัวนี้เข้าไปด้วยสว่านนะ แล้วแต่เพื่อนๆจะมีวิธีการเจาะเข้าไปนะครับแต่ลุงตุ้ยจะแนะนำว่า ถ้าเจาะอย่าไปเจาะตามพื้นแบบนี้ให้อยู่ในแนวเป็นร่องเนี่ย ร่องที่เขายาแนวเนี่ยมันจะเจาะง่ายนะครับเพื่อนๆนี่คือหลักการเล็กๆน้อยๆนะเมื่อเราบุตำแหน่งไว้ตรงนี้แล้วเพื่อที่จะวางตัวนี้เราก็เจาะ นี้เข้าไปนะครับแบบนี้ แล้วก็ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ นี่แล้วเราก็ไขเข้าไป นี่เลยเห็นไหมแข็งแรง ตัวเพื่อนก็เจาะเหมือนกันแบบนี้นะ เห็นนะกระแทกเข้าไปแบบนี้ นี่เพื่อนเห็นไหม มันก็จะพับขึ้นพับลงได้แบบนี้นะ แล้วถ้าเพื่อนจะแก้ไข จะออกมาทำหรือจะมาเพิ่มหรือจะ แล้วแต่จะขยายหรือลดเพื่อนก็ดึงมันออกแบบนี้ แบบนี้เนี่ยแค่ดึงออกแบบนี้ เนี่ยมันก็หลุดละเห็นไหมครับ ตัวนี้มันจะยึดเอาไว้แบบนี้นะครับต้องใส่เข้าไปแบบนี้เพื่อนดูหัวตรงนี้มันขึ้นใช่ไหมครับก็ใส่เข้าไปแบบนี้นะแล้วก็กระแทกเข้าไป นี่ เวลาเราไม่ใช้มันเกะกะเราก็เลื่อนมันลงแบบนี้ นะครับแต่ว่าเมื่อเวลาเราจะใช้งาน เราตากผ้ามันก็จะลงไปแบบนี้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้น เราก็ต้องมีเชือกผูกตรงนี้ เพื่อนเห็นไหมที่ลุงตุ้ยทำห่วงนี้ขึ้นมาเนี่ย เพื่อที่จะไปยึดกับผนัง ตรงนี้นะ ด้วยการ ใช้น็อตแบบนี้ ติดไว้ที่ผนังนี่ติดไว้แบบนี้นะ ติดไว้แบบนี้แล้วเอาเชือก ห้อยมาที่ตรงนี้ มันก็ตากผ้าได้มันก็จะไม่ทรุดลงนะครับเวลาเราจะเลิกใช้เราก็ปลดเชือกออกแล้วเราก็เอามันลงไปเก็บแบบนี้นะหรือจะเอาขึ้นไปไว้ข้างบนก็ได้แบบนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเจาะ ที่ทำข้างบนกันนะครับ นี่ เจาะนี่รูหนึ่งแล้วเจาะนี่รูหนึ่งแล้วก็เชือก โยงจากตรงนี้ขึ้นไปนะครับเวลาเราจะใช้งานเวลาไม่ใช้งานเราก็ปลดเชือกออกแล้วเราก็เก็บแล้วก็ประตูก็จะเปิดปิดเข้ามาได้ไม่เกะกะนะครับ ตอนนี้หมุนเข้าไปอย่างนี้นะเพื่อนเห็นไหม มันก็จะเข้าไปลึกอีก นะครับนี่แบบนี้ เห็นไหมเพื่อนนี่นะ สองข้างเลยทำเหมือนกันแบบนี้นะครับ แล้วก็หมุนเข้าไป มันก็จะได้เป็น2รูแบบนี้ แล้วเดี๋ยวเราก็เอาเชือกผูกนะครับมายึดกับตัวนี้ มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ ใช้เชือกผูก เพื่อนจะใช้เชือกอะไรก็ได้นะแต่ลุงตุ้ย ใช้เอ็นเพราะว่าลุงตุ้ยมีเชือกเอ็นอยู่แบบนี้นะครับ นี่ลุงตุ้ยโซ่สวยๆเป็นสแตนเลสเล็กๆที่ไปซื้อตามตลาดนั้นเพื่อนก็เอามาห้อยสวยๆแบบนี้ก็ได้นะครับแบบนี้นะครับนี่เชือกก็ตึงแล้วแต่เพื่อนนะถ้าเพื่อนจะใช้ตะขอเกี่ยวอย่างที่ลุงตุ้ยบอกอ่ะมันก็จะปรับ ออกได้เวลาเราจะพับลงหรือพับขึ้นเราก็ปรับได้นะครับแต่นี่ลุงตุ้ยผูกไว้ให้มัน เป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับ พ่อบ้านหรือแม่บ้านจะเข้าอาบน้ำก็ทำแบบนี้ได้ จะตากข้างใน เห็นไหมครับแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือจะตากข้างนอกก็ได้แบบนี้ ก็ได้แล้วก็อาบน้ำเห็นไหมครับเพื่อนๆอันนี้ ก็คือ สิ่งที่ทำนี้ก็เล็กๆน้อยๆนะให้เพื่อนได้ใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์นะครับก็จะตากได้หลายอย่าง จะตากผ้าถุง ผ้าเช็ดตัวผ้าเช็ดหน้าก็ได้ นะครับไอ้ที่อาบน้ำก็อยู่อีกมุมหนึ่งมันก็ไปไม่ถึงหรอกครับนะ คลิปนี้ลุงตุ้ยก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพรให้กับเพื่อนๆทุกคนมีความสุขในการรับชมคลิปของลุงตุ้ยนะครับถ้าชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับลุงตุ้ยเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพรให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับสวัสดีครับ